สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้น้ำลงเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวโบจะพามาดูว่าน้ำมันลงเยอะมากเลย โบลงมาตรงหาดค่ะทุกคน ดูนะคะ ดูเสียงนกเสียงกา ร้องสนั่นหวั่นไหว หอย อืม ยังมีชีวิตอยู่ค่ะทุกคน น้ำนิ่งเลย นิ่งเยอะ แก้วมังกรของโบไม่น่ารอดค่ะทุกคน น่าจะตายแง่แก่พาเดินไปดูต้นอะโวคาโดนะคะ ทุกคนกำลังออกลูกเลย โบเพิ่งเห็นเมื่อวานก่อนเนี่ยค่ะ โบก็คิดว่าเออมันเป็นแค่ดอก เพราะว่าปีที่แล้ว มันไม่เป็น มัน มันมีแค่ดอกอะค่ะ แล้วก็ร่วงหมดเลย แต่ว่าปีนี้ก็คือมี มีลูกมัน ผักอันนี้ของโบก็เป็นเม็ดแล้วค่ะ ผักชีถ้าเป็นแถวบ้านโบเขาจะเรียกผักซี่จีนด้วยค่ะ อีสานฝั่งหนึ่งเขาจะเรียกผักหอมป้อมค่ะทุกคน เป็นเม็ดแล้วค่ะ โบเก็บไว้ทำพันธุ์ปีหน้าเนาะ มันก็เป็นเม็ดแล้วค่ะ โอ้ ให้ดูเม็ดใกล้ๆค่ะทุกคน อืม พริกก็โตแล้วค่ะ นี่โบเอาเม็ดจากเม็ดแดงๆนะคะ แล้วก็ฝังไว้ในดินมันก็เกิดเฉยเลย แล้วพอมันเป็นต้นเล็กแล้วโบก็ขยายมาปลูกเนี่ยค่ะ เริ่มจะโตแล้วเผ็ดมากเลยค่ะ ต้นเมล็ดที่โบเอามาปลูก <coughs> ฟักทอง ไปค่ะทุกคน ไปดูอะโวคาโดของโบ เป็นลูกแล้ว ให้ดูภาพกว้างๆก่อนนะคะ ใบหล่นอีกแล้วค่ะทุกคน ถามพ่อกับแม่จอแดนเขาบอกว่า อ่า คุณปู่คุณย่ามาซื้อบ้านหลังนี้ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดสองนะคะ ก็ตอนปีโบเกิดพอดีก็สี่สิบปีพอดีค่ะทุกคน คือมันมีต้นไม้ต้นนี้อยู่แล้วนะคะ เขาบอกว่าน่าจะประมาณสักสี่ห้าสิบปีนะคะ อะโวคาโดต้นนี้ เดี๋ยวโบพาไปดูเอ่อ โอ้ เนี่ยค่ะ ลูกอะโวคาโดค่ะทุกคน มองไม่เห็น ออกลูกแล้วค่ะ แล้วค่ะ ออกลูกแล้วทุกคน โอ้ ลูกนี้ใหญ่ค่ะ อืม นี่กำลังออกกันค่ะทุกคน ดูฝั่งนี้ ออกเยอะหลาย หลายลูกเลยค่ะ อืม เนี่ยค่ะทุกคน อืม ฝั่งนี้ยิ่งเยอะค่ะ คงจะดกอยู่เนาะปีนี้ โอเคค่ะทุกคน แวะมาทักทายตอนเช้าค่ะ เดี๋ยวโบ จะ อ่านหนังสือเตรียมตัวสอบใบขับขี่ค่ะทุกคน ตั้งแต่โบมาอยู่อเมริกาปีกว่าเนี่ยโบก็ไม่ได้ขับรถเลยค่ะ ก็ขับแค่ในหมู่บ้าน โอเค เดี๋ยวถ้ายังไงเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ